ร้านค้าร้านนี้ถือว่าคนเยอะเลยนะเดี๋ยวน้าเล็กต้องไปจัดสักแล้วนะจัดซะแล้ว ดูน่ากินเลย
ใส่กระเทียมหมดเลยเนาะ
ทุกอย่างเลย นะฮะ
อันนี้พี่เอากระเทียม
ราดกระเทียมนะ
จะตาย
หัว ข้าว ร้าน
ใช่บ่นคิดถึงน้องอยู่
ราดกระเทียมฮะ น่ากินทั้งนั้นเลย
จากกระเทียมพริกได้นะจ๊ะ
วันนี้น้าเล็กเอา
มาส่งมาเลยเดี๋ยวปิดให้
ตับฮะนะตับกับ กระดูกอ่อนนี้ดีกว่า
ตับกับกระดูกอ่อนนะคะ
นะสองอย่าง
จากข้าวเอาเยอะเอาน้อยบอกได้นะคะ เรื่องข้าวสั่งได้นะจ๊ะ ไม่ใช่
เนี่ย ของน้าเล็กตับ
นี่ค่ะ จ้า
นี่ฮะใส่ตับด้วยโอ้โหน่ากินเลย
กระเทียมพริกได้ไหมคะ
ราดกระเทียมจัดไปเลยฮะแต่พริกไม่ต้องฮะ
ค่ะ
นะนู่นฮะ มา
ของน้องเพิ่ม
นี่ฮะมาแล้วนะข้าวกล่องของน้าเล็ก บ้านข้าวราดกระเทียม วันนี้จัดเป็นกระดูกอ่อนกับ ตับหมูนะ ดูฮะ กระเทียมเห็นไหมเน้นๆราดเพียบเลย สุดยอดเลยฮะ น่ากินมากๆเลยมากินข้าวกับน้าเล็กมา อ่ะมากินข้าวกับน้าเล็กดูฮะ แน่นๆเลย ตับหมูเพียบเลย60 บาทนะสองอย่างนะเป็น กระดูก กระดูกอ่อนนะหมูกระดูกอ่อนแล้วก็ เนี่ยไอ้ตับ นะแล้วราดกระเทียมแบบ แล้วน้าเล็กไม่เอาพริกนะเพราะว่าเป็นโรคกระเพาะ ไม่กินพริกเดี๋ยวมัน ระคายเคืองนะ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยตับแบบเนี้ย มีน้ำจิ้มด้วยนะเนี่ยให้ดูน้ำจิ้มว่า น่ากินมาก เนี่ย น้ำจิ้มเขียวๆนี่ นะดูครับ อร่อยอร่อย นี่แหละข้าวราดหมูกระเทียมนะ เขาตั้งชื่อว่า บ้านข้าวราดกระเทียมโอ้โห ใส่กระเทียมแบบไม่ต้องเกรงใจกันเลยใส่เข้าไปอยากได้เท่าไหร่ เพราะว่ากระเทียมนี่ดีมากเลยมีผลต่อเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดดีมากเลย หมึกยัดไส้ก็มีนะเนี่ยที่น้าเล็กถ่ายมาให้ชมอ่ะ นี่น่ากินนะนั้น60 บาท หมึกยัดไส้ตัวละ60 บาท น้าเล็กกินแบบนี้ดีกว่านะ2 อย่าง 60 บาทอร่อยอิ่ม ใครอยากมาสัมผัสก็ลองมาเดินดูฮะ ตลาดนัดสิริกิติ์เรานะ ร้านค้าเยอะมาก มีให้เลือกเยอะเลย ร้านนี้ใครมาช้าอดนะ เพราะคนรุมเยอะเลย ต้อง ไปสักก่อนเที่ยงกำลังดี อร่อยนะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็ พามา กินอาหารที่แบบรสชาติแบบเยี่ยมเลยร้านที่มีคนรุมเลยอร่อยนะน้าเล็กกินบ่อย ก็เลยอยากจะให้คนที่เข้ามาดูคลิปน้าเล็กเนี่ยมีโอกาสก็ลองมาเดินดูมาชิมดู ว่าจะอร่อยเหมือนน้าเล็กหรือเปล่านะเพราะว่าปากแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะลิ้นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ